สวัสดีตอนเช้านะครับหนึ่งเคล็ดลับสำเร็จยิ่งใหญ่นะครับ ผม เจอเรื่องราวที่ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราจะอยู่อย่างนี้ไม่ได้นั่นก็คืออะไรรู้ไหมครับ วันหนึ่งผมที่จริงไม่ใช่วันหนึ่งหลายๆรอบ ผมไปรับลูกชายจากโรงเรียนเดิม แล้วเราค้างค่าเทอมเขา ผมต้องหามุมเดินเพื่อที่จะรู้สึกว่าเอ้ย เขาเห็นเราไหมหรือว่าอะไรยังไงนะครับทำแบบนิ่งๆทำแบบด้านๆทำแบบช้าๆบ้างเดินไปแล้วที่สำคัญคือห้องตรงนั้นน่ะ ผู้ปกครองจะต้องเดินผ่านตลอดห้องที่เกี่ยวข้องกับค่าเทอมเกี่ยวข้องกับ ค่าใช้จ่ายอะไรตรงนี้ ผู้ปกครองจะต้องเดินผ่านตลอด นั่นคือโรงเรียนเดิมสมัยที่เราทำโรงแรมทำห้องพักแล้วเราเจอวิกฤต แล้วระยะเวลายาวนานครับ บางครั้งเขาก็โทรมาหาเจ๊บ้างเจ๊ก็บอกว่าเฮียไปต่างประเทศบ้าง ไป ประชุมที่อื่นบ้างไปทำธุรกิจอยู่ เดินทางไปจังหวัดอื่นบ้างอะไรอย่างเงี้ยเพราะเราไม่สะดวกที่จะจ่ายตอนนั้นสวัสดีครับคุณพรศักดิ์คุณมโนนสวัสดีตอนเช้าๆนะครับหนึ่งเคล็ดลับที่ ทำให้เราสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ ผม ใช้แรงผลักดันของ คนรักครับ ผมใช้แรงผลักดันของลูกชายที่น่ารักของผมสองคนโดยเฉพาะน้องบอสน้องเบสนะครับ ผมบอกว่าเฮ้ยภาพอย่างนี้มันจะต้องไม่เกิดขึ้นเหตุการณ์อย่างนี้มันจะต้องไม่มีอีกแล้ว นะครับผม เราเดินทางไป เพื่อที่จะ ให้ ลูกมีชีวิตที่ดีขึ้นโดยการที่เราทำธุรกิจ ทำค้าขายหรือว่าลงทุนอะไรต่างๆนานาแต่มันเจอบททดสอบเจอวิกฤตมันทำให้เราต้อง หยุดชะงัก ในการเริ่มต้นของทุกๆคนเป้าหมายของเราคือเพื่อคนที่เรารักเพื่อครอบครัวที่น่ารักของเราเพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเราเองต้องการอยากที่จะเลือกชีวิตของตัวเราเองจริงๆต้องการอยากที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตไปในทางที่ดีขึ้นจริงๆบอกไว้เลยนะครับแต่อาจจะเจอวิกฤตบ้างเจอบททดสอบบ้างมีภาระหนี้สินมันยังไม่ดีมันยังไม่ได้ดังใจบ้าง ตีความว่ามันเป็นเรื่องปกติมันเป็นเรื่อง ของการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆซึ่งมันยังอาจจะยังไม่ดียังไม่ลงตัวธรรมดา แต่หัวใจสำคัญคือเราต้องการที่จะมีชีวิตที่ดีขึ้นให้คนรักเรามีชีวิตที่ดีขึ้นให้ครอบครัวเรามีชีวิตที่ดีขึ้น ดูแลคนที่เรารักได้มากขึ้นนั่นแหละคือหัวใจสำคัญของมันดังนั้นอาจจะเจอบททดสอบบ้างเจอเรื่องราวบ้างห้ามหยุด นะครับ น้องบอสสวัสดีครับนี่คือแรงผลักดันที่ยิ่งใหญ่ของผมน้องเบสหนุ่นเดินอยู่ด้านหลังนะครับ ผมใช้น้องบอสน้องเบส เป็นแรงผลักดันในการที่ผมจะต้องลุกขึ้นสู้ใหม่ทุกๆครั้งทุกๆรอบ รับไม่ได้นะครับน้องเบสสวัสดีครับนี่ช้าๆอย่างงี้ช้าๆวันนี้วันศุกร์แล้วแป๊บเดียว นะครับ เรารับไม่ได้ครับผมบอกเลย เรารับไม่ได้ถ้าวันหนึ่งลูกเราจะมาถามว่าเอ้ยในวันที่เพื่อนพ่อในวันที่ คนอื่นๆเขาประสบความสำเร็จเยอะแยะมากมายทำไมพ่อเราทำไมแม่เรายังไม่ประสบความสำเร็จอีก และที่สำคัญนะ อย่า เอาข้ออ้างของวิกฤตบททดสอบของอะไรล่ะวิกฤตเศรษฐกิจของโรคระบาดอะไรก็แล้วแต่ มาทำให้ตัวเองหยุด และเป็นเพียงแค่เหตุการณ์เดียวสองเหตุการณ์ที่เราจะต้อง ใช้ชีวิตอย่างนั้นไปตลอดเลยโนครับไม่เอาเชื่อไหมณวันนี้มีคนเจอวิกฤตเจอบททดสอบมีคนตกงานมีคนออกงานมีเจ้าของกิจการที่ต้องปิดกิจการลงไปเยอะแยะมากมายอันนี้ในอีกมุมหนึ่งนะแต่ในอีกมุมหนึ่งนะครับในอีกมุมหนึ่งมีคนที่ประสบความสำเร็จเยอะแยะมากมายครับมีเศรษฐีใหม่เกิดขึ้นตลอดครับ มีเจ้าสัวใหม่เกิดขึ้นเหมือนกันครับ แล้วก็มีหลายๆธุรกิจที่ว่ามีรายได้เข้ามาอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอครับ โอเคนะครับ ดังนั้นนะครับหนึ่งเคล็ดลับประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ที่ผมใช้คือผมเอาคนรักของผมโดยเฉพาะน้องบอสน้องเบสลูกชายที่น่ารักของผมและผมก็เชื่อว่าทีมงานเราทุกๆคนมีคนที่เรารักแน่ๆครับ เราเอาคนที่เรารักเป็นแรงผลักดันในการเดินทางไปต่อ โอเคนะครับอย่าให้วิกฤต เศรษฐกิจหรือว่าบททดสอบอะไรในชีวิตเพียงแค่ครั้งสองครั้งมาบอกกับตัวเองว่าเฮ้ย เราไม่ไหวแล้ว เราน่าจะถูกลิขิตให้ชีวิตเป็นอย่างนี้แหละไม่เอา เดินทางต่อไปขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆคน นะครับ ตีความหมายทุกเรื่องให้เป็นเรื่องดีเช้าๆอย่างนี้เป็นสิ่งที่ดีมากๆนะครับที่เราจะต้องผลักดันตัวเองมองเห็นโฟกัสที่เรากำลังจะเดินไปว่าเพื่ออะไรเพื่อใครและมันจะต้องมากกว่าเพื่อตัวเราเองนะครับการลงมือทำที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือมันจะต้องมากกว่าเพื่อตัวเราเอง เพราะว่าถ้าเพื่อตัวเราเองบางทีเราก็ มีวิธีการที่จะบอกว่าไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวก่อนเราต้องการแค่นี้ก็พอแล้วอยู่แค่นี้เราก็ไหวแล้วอะไรประมาณนี้แต่ถ้าเรานะครับมีเป้าหมายที่มากกว่าเพื่อตัวเราเองเพื่อคนที่เรารักเพื่อครอบครัวเพื่อโลกใบนี้นะครับเพื่อจิตวิญญาณอะไรก็แล้วแต่พลังของคุณจะโคตรมาเต็ม บอกไว้เลยนะพลังของเราจะโคตรมาเต็ม นะครับสวัสดีครับคุณเชิดพงศ์คุณนายน้อย อาการป่วยเริ่มดีขึ้นแล้วครับขอแสดงความยินดีด้วยนะครับขอให้ดีขึ้นดีขึ้นนะครับคุณณัฐธัญพงศ์นะครับ คุณพรศักดิ์สบายดีนะครับตอนเช้าๆอย่างนี้นะครับขอให้อาการดีขึ้นนะครับท่านใดที่ มีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เห็นไหมครับ ถ้าวันนี้เราสุขภาพดีแต่เราอาจจะมีเรื่องอย่างอื่นที่จะต้องให้คิดเนี่ยเราไปต่อได้ สุดท้ายแล้วนะครับ หัวใจที่เข้มแข็งประกอบกับร่างกายที่ยังแข็งแรงดีอยู่นี่ ยังไงแล้วก็ไปต่อได้แต่ถ้าหัวใจเข้มแข็งร่างกายไม่เอื้ออำนวยหรือว่าร่างกายไม่เข้มแข็งแต่หัวใจเข้มแข็งมันไม่สัมพันธ์กัน มันก็เดินทางลำบากหน่อย ดูแลตัวเองทั้งร่างกายและจิตใจส่วนเรื่องอื่นๆไม่เป็นไรครับ ถือว่าเป็นบททดสอบตีความหมายทุกๆเรื่องให้เป็นเรื่องดีแล้วเจอกันฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมโค้ชเดี่ยวจากเพจโค้ชเดี่ยวสร้างบ้านให้ขายดี1ปีละล้านแล้วเจอกันสวัสดีครับ